กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีเมื่อสุขทุกคน เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมื้อนี้ฮะมาอยู่กับ Nongmoon สาวผู้ไทยคือเก่าเนาะทุกคนเฮามาหน้านะอากาศโอ้โคตรมีแต่ลมมื้อนี้นะโคตรเย็นทุกคน ขี่รถมานะจนจะปิว อันนี้ก็ยืนอยู่นะจนจะปิวนะ ลมแห้งอะหลีอะลอมื้อนี้นะ มื้อนี้เฮามาหน้าคือเก่ามาซอยเวอีแม่อยู่หน้าเนาะ ตอนนี้เราก็ยืนตาแดดเอาบรรยากาศก็ อีแม่อีแม่กำลังมา อ้าลมนะแห้งอะหลีอะลอ เทงจนจะปืด ฮ้อนบ่ยังมานะ
ฮ้อนแหละ จนเหืออ้อ
ยันมันยันมันหนาว
สามสิบนาทีจังฮอดนะคันยางนะ
<laughs> เบิ่งลมนะทุกคน รู้ไหมนะ ท้องฟ้าก็งามงามมื้อนี้นะทุกคน มาสิถ่ายบรรยากาศรอบๆเพื่อเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นสวนยางเราเอง สิเฮ็ดสวนยาง โอ้ย ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ ตอนนี้ก็ทันได้กินข้าวเช้าตอนไหนเดี๋ยวเราสิไป มันจี่หนังเข้มแล้วก็ จี่กินแห้งเนาะทุกคนโละหมี่นะอาหารแบบด่วนๆนะบ่มีหยังกินละ ต่อกา เป็นอย่างนี้ไหมมันบ่เหนียว
เดี๋ยวไปแช่น้ำก่อน
ไม่ได้
นะอยู่พูดตัวนั้นได้มัดนั้นเด้ มัดนั้นหลังเถงนั่นเด้นะ
อันนั้นแหละเอา
อืม
ต่อ
อะเตาะชิ้นแห้งงานจ้ะ เออมันมีดอกตัวนึงนะเตาะเขียวนะเตาะหรือชิ้นแห้งนะจะมาอยู่สิแล้วเนาะหรือเอ็ดชิ้นแห้งนะเหนียวคักแล้วตัวนั้นสึ หน้าหูดออแล้วก็เอาเตาะชิ้นแห้งงานมันนะ
อืม ชิ้นแห้งหมูเฮ็ดเอาไอ้
อืม
ตัวตัวกิเนียซื้อเอา
แม่นี่เฮ็ด
อ๋ออ๋อ ดีดเข้ามือ เจ็บมากเลย
บอกอ้อเลยล่ะแต่นั้นนะ
อ๋อยังมาตัด ยังไม่ไงกะ โอ๊ย ที่มันมันเข้มแท้
อืม
อีโพดังไป
อันข้างตะไฟก็เบิ่งได้ละ
เออเองเลย
อยู่ไงอยู่หน้านั่นอันนี้เลย
เฮ้อนี่นะแซ่บบ่แม่
บ่ได้แซ่บไปเลยแล้วเพ้อเฮอเพ้อแต่ไปก่ายนี่ น้ำมันบ่มีแล้วมาหมกก็ซื้อจะได้อยู่ว่าอย่าไปตลาดอย่าซื้อมาไว้ให้พวกหมก ละมักปานนี้เพ้อได้ไม่แก้วได้ จะได้นะ มันควัน เห็นบอกข้างอันนี้กระเต็กเห็นบอกข้างอันนี้พอบ่ได้ควันพอเลิกข้างนะมันอู้หน้าอันข้างก็เบิ่งได้
ปากกระปะ
<laughs> อยู่ให้อยู่หน้าอยู่ป่าอยู่ดง
เสื้อเฮาหาด ไปดอนเสื้อ โอ้ยแมวออกได้เลย
เอาท่อน้ำเสื้อนะแม่
โอ้ย โอ้
เอา
ยเจอขาดแล้ว โอ้ยมันหมดแล้ว
เอามาเนี่ยได้มา
โอ้ยเสื้อใหม่ซ้ำ
มันเป็นอย่างเฮ้ย
ฮันน่าเสื้อหาดหากระซื้อไหม
มันเป็นอย่างเจอนี่นะ <laughs> เจอเด้
เสียดายเด้
เจอได้ความงาม
โอ้
<laughs> มันเป็นอย่างมันแป๊บเจอแล้วเปิดรถลามไป
นั่งหัวปึ้งอยู่
ลูกมัน ลูกมันดอนเจอ
ไหนเด้
อย่ามันแล้วหูน้อยๆนึง
ที่ร้ายแล้ว
หูน้อยๆอยู่อย่ามันแล้ว
เจอเก้าพอบรินุง ต้องดอนใช่จะจืดเลย ยิบยุ้มเอาแล้วนี่สิ
บ่ยุ่มไก่บ่ยิบไก่ย่ามันก็ย่ามันแล้วหูเดียวนึง
ไหวแล้ว เสือหาดเถอะ
หูน้อยๆนึง
ไหนดิ
แต่มันก็ดอนซะอีกน่ะ
หนังคือปนะกินนี้นะ แล้วมันแตะ
มัน
ปืนกับโบแมนทานกับแตะ
มันไม่ ไม่เปื่อยก็ไม่เฮ้ยไม่พี่เลยสับปะปีเนี่ยเผาเผาหนังนะปิ้งสิ้นแห้งนะก้อนนะลูก มันแล้วมันกะแข็งแน่หนังนะ มันท่านได้ไปก่อปะเลยนะ
ไหนเด้ เสื้อเก่าบ่ได้เอามาสิ ที่ได้เด้ ไม่ว่าว่าไปบ่ทัน น้ำก็บ่มีเห็นบ่ทันนะเลยก็ชอบเหลียวเห็นหูกระปึ้งแล้ว
จะเผาเปิด เธอฉันนะ
พอแล้วเออปีแล้ว อย่านุ่งนั่นเสือแขนยาวกะยันไฟ มิดไฟถือ มิดน้อยๆนึงนะหักเซอร์อันนั้นแผลมันไหม้ไว้
เออมัน มาแล้วมันเป็นอย่างแม่ว่าอยู่มันเปื่อย
บ่แม่นละอย่างเสือไฟมันเป็นแบบอันนั้น เพราะว่าเวลามันไหม้นะมันบ่แม่นไฟแท้นะ มันเป็นแผลแบบวอร์มแบบอันนี่คือเสื้อกีฬานะ อ้าร้อน มีเวียดกับมีไทยมาเจอกัน อ้าวแสบตา ไปเอาบ่วงก่อน ยังไงไปปล่อยวาว ยอดอลี
ไม่อะไรมกก็คือนะ
ชิลือ โอ้มะเขือ
จะเจ้าแก้ว
คือซุป บอกพูด
นะนะมันเอ็กซ์นะ
แพทแพทโทรดิกแล้ว
เขาหักเอ้ยกันนี่นะเนี่ย โหดีร่มดีร่มบ้านมันเอ็ดพื้นไล่แล้วเลยพึ่งแน่น่ะน่ะ
ลมแห้งนะ กินข้าวแล้วยังไป
อยู่นามันหันมันเอ็ดพื้นนะขึ้นมาถ้าพื้น
กินหนังเข้มเด้อพี่น้องกินกินหนังเข้มเด้อ
คุณไก่แย่มันมันไม่บอกเป็น
มันมีได้ไหมเออแม่มัน
มันหุ่นใหญ่ไรจำเพื่อมันถ้าจะบอก นั้นแจ๊ะ
ก็น่าจะตัวมันแข็งไว้ตัว เออสีฟ้า มันลงนี่แหละ โทรปล่อยเบา แป๊บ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 มันจะลงนี่ มันไปหาว่ามันบ่มีกรงไหม ไปคุก ผูกไว้เลย เออหุ่นจับเจียวเนาะต่อหางแล้วค่ะ เคยเอ็ดอยู่เฮากับตอนยังน้อย แต่ว่าน้อยก็นี่ แล่นตามทุ่งนา
ก็
อืม
มีกินนี่คือเก่ากับ
กินข้าวเช้าทุกคน
กับปุ้นนี่กัน
แจ่วเลยแจ่วอย่างนี้นะ
แค่มันคือขึ้น มันคือขึ้นตามใจบ่วิ่งก็
อืม อืมคือกันแล้วก็
เอาที่นี่เฮ้ยนั่น
ก็เอามาแต่เฮ้ยไม่แง่เสื้อก้อยกุ้งวัน
อืมส้มค่ะแม่
อ่ะมันคือขึ้นกันนั่นนี้แหละ
ไม่ครับ
มันคือค่ายละ
อืม
โอ้ยคน
เอาขึ้นใหญ่แท้เจ้าจีที่นี่นะ
คือค่ายพัน
อืม
เอาจ้องกุ๊กมาหน่อย แน่แม่แน่นะ
อืมใหญ่เด้
แล้วเอามากา
ถ้าวางมะเขือพี่ก็ใหญ่แท้มันมะเขือธรรมดา
คือค่ายพัน
มันมาต่ำ
หนมันกับมันมีนะหนมันน่ะรูมเอาก็ได้
มันมาต่ำผสม
มันคือง่ายฮะพอได้กู้เอาข้างใน
อืม คู่กับคู่
อืม อืม
กิน
แบบ
กิน มันจะไป
คือบ่ชอบไฟเป็นยังไงนะ
ไม่เป็นไร ยาไม่ได้จะแปลงมันเข้าก่อน
ถ้าผมมีแสงก็มีแล้ว
อืม บอกนะ
เร็ว
อืม
มากเลยบ่เลย
เอาบ่บ่เอา
แล้วก็ก็บัง
ต้องอุ่นบ่
อืม
ออกเล่าเลย
เล่นนะ
กินมือบ้านเนี่ย ไปที่ไหนก็ได้กินแล้วย่อ
เนื้อยามวิ
มีแต่กูจะคือ
ยามมันเนี่ยนี่ฮะ
ลงคืนนี้ส่งซื้อกิน กินไฟจะซื้อแล้ว แม่เขาได้หนู เมื่อเมื่อกี้เขามาจี้อยู่ฮะนั่นนั่นได้ยินเราก็หนูจะกินเหรอเราจะกินนั่นอยู่ กินสองห้องเหมือนกัน
มันอยู่ไหนละเออนี่มึงเอาไม่ถูกเถอะ ฮะ
เป็น <laughs> ตัดเอา
ง่า
ไม้ถูมือ
เออไม่ถูกมือ
มันที่เหลือแดงๆนี่นะ
ชิ้นแห้งเขาใส่สี
เป็นห้างคนซื้อ
เขาใส่สี
อืม
ตัวนี้
ต่างหาก
แทบกว่าเลยถูกเขาขายนะนั่นคือ
จีแน่ ตัวนี้ห้าเอสอาร์ตัวนี้ตัวนี้จีแน่อีลาซื้อ
ผลอาหารนั่นนะตัวนี้นะ
อืมอันนั้นแหละ
คือมีสีแต่ก่อน
แล้วมัน
คือแทบนี่นะ
มันมาไหม
แซ่บบ่
อันนั้นได้เขา
มันเยอะโน่
หวาน
เขาเอ็ดมาไหม ตัวเด็ก ตัวนี้ของห้าวตัวนี้
นี่แซ่บ
อืม
นี่แหละเวะเฮามาเฮ็ดกันทุกคน ขุดขุมบ่อนไว้ปลูกยาง ลงยางบัดเดือน เดือนหกเนาะ ช่วงหน้าฝนพู้นแหละจั่งลงยาง มีแต่เราขุดไว้ กว้างๆห้าสิบเนาะ และทางเลิกนะสามสิบ ขุดกว้างๆไว้เพราะมันเป็นดินแข็งอะนะ บัดเราจะปลูกแล้วก็ถม ถมลงแล้วก็จั่งปลูกซื่อหั้นนะทุกคน เด้อ รากมัน รากฝอยมันไป ขยายตัวไว ให้มันใหญ่ไว ให้ให้ดินมันหล่มหั้นนะ ถ้าผู้เลอเคยปลูกก็แนะนำแหน่เด้อ อันนี้ก็เฮ็ดตาม พี่น้องเขาปลูกก่อนนะเขาอะ เขาแนะนำให้เฮ็ดแบบนี้ คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละทุกคน มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ขอบเจอที่ติดตามรับชมตลอดมาเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบคลิปเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า